ทำมาก่อน
อ๋อโอเค
ไอ insert ไปก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
ไปแล้ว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 
แล้ว ได้นะ อ่ะช่วงนี้งานเยอะมาก
ครับ
มันจะป่วย
วันนี้ไม่ค่อยสบายครับ
เป็นอะไร
คือ ปั่นจักรยานหนักไปหน่อย <laughs> คืออย่างนี้เมื่อวานไปปั่นจักรยานแบบ ไกลที่สุดในชีวิตที่เคยปั่นมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีงานด่วนมาต่อตอนเย็นแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วไม่ได้สระผมแล้วนอน นั่นแหละครับก็เลยป่วยแต่ว่า
ระยะทางเท่าไหร่คะ การปั่นจักรยานที่ไกลที่สุด
60โลอะในเมืองอะปั่นครึ่งวัน ไปลองอยากไปลองตอนแรกคิดว่าแบบไม่ได้มีงานต่อปกติเวลาไปปั่นจักรยานจะไม่ค่อยได้รับงานต่ออะไรเงี้ยแต่เมื่อวานมีงานด่วนเข้ามาพอดีครับก็เลย
อันนี้ไปกับแก๊งเพื่อนหรือ
นิดนึง ใช่ไปแบบแก๊งเพื่อนแล้วก็เป็นแก๊งของทริปปั่นจักรยานด้วยกันอยู่แล้วแต่ปกติปั่นอยู่ประมาณแบบ30-40โลอะไรเงี้ยครับ ลองท้าทายตัวเองเป็นไงล่ะท้าทายระบบโดนระบบท้าทายกลับเลย
มันเป็นไง
ทำงานทั้งปีไม่เป็นไรนะเนี่ยออกกำลังกายวันเดียวเป็นเลยก็ทำให้ได้รู้นะครับว่าการออกกำลังกาย <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
แต่จริงๆเราก็สายแบบว่าออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าอาจจะไม่
ไม่ได้หนักขนาดนี้
หนักขนาดนั้น
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ทำงานที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมาทำงานเยอะด้วยครับแล้วก็ออกกำลังกายด้วยแล้วก็แบบ ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยไม่ได้เป่าผมให้แห้งก่อนแล้วไปงีบตอนกลางวันอีกอะไรอีกเงี้ยครับก็เลย ระบบรวนเลยครับวันนี้แต่ว่าก็เต็มที่นะพยายามเต็มที่ครับเพราะวันนี้แบบแฟนๆมาหากันเยอะก็เดี๋ยว ลุยครับพร้อมลุยอยู่แล้ว
นึกว่าอยู่เชียงใหม่
ไม่ได้ไปเชียงราย
เออไม่ได้ไปด้วยกัน
<laughs> ไม่ได้ไปเขาไปทำคอนเทนต์เที่ยวคนเดียวเราไปได้ไงล่ะผิดคอนเซปต์เขาอืม
เขาได้ชวนไหมจริงๆแล้วหรือเขา
เขาชวนเขาบอกว่าแกล้งทำไปเป็นเซอร์ไพรส์สิเอ๊
อ่า
เขาอยากให้เราไปนะ
ะ ติดงานอะสิเราอะ
น้อยกว่า
เซอร์ไพรส์กว่าโดนเซอร์ไพรส์กลับติด
แต่ปกติทุกทริปนี่เขาชวนเราตลอดเลยไหม
ก็ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ถ้าก็แต่เขาจะมี part ทำงานแหละ part ทำงานเขาต้องไปกับกลุ่มเพื่อนเขาหรือว่าแบบทำตามที่แบบลูกค้าไปเนาะอย่างรอบล่าสุดก็เป็นทริปแบบ คลิปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวคงได้เห็นเร็วๆนี้ก็ถ้าเราไปมันก็จะไม่ใช่เที่ยวคนเดียวไง
คือแบกเป้คนเดียวตั้งกล้องคนเดียว
ใช่ใช่
แล้วเราห่วงไหมเวลาเขาไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ห่วงครับแล้วก็ช่วย plan ให้แหละอยากให้ flow ที่สุดเพราะว่าปกติดีมเป็นคนที่ ไม่ค่อยซื้อตั๋วเองไม่ค่อยจองโรงแรมเองไม่ค่อยวางทริปเที่ยวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เหมือนเวลาดีไปทีไรเพื่อนก็จะทำให้ทุกอย่างทุกคน
ใช่ใช่ เป็นสายแบบไปสนุกหน้างานอะไรเงี้ยแต่เนี้ยพอต้องไปคนเดียวก็เลยแบบโหยากยากตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินอะไรเงี้ยเลยครับก็คอยช่วยเราก็คอยช่วยอยู่
เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ใช่
เขาเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมเขาบอกเราบ้างไหม
ไม่ค่อยเจอครับเพราะว่าผมวางแผนไว้ดี
คือทำให้หมดแล้วเรียบร้อยแค่ไป
คือเราทำแผนให้เขาด้วย
<laughs> เราทำแผนแล้วก็ เป็น ใช้เป็นคนขับรถที่นู่นอะไรเงี้ยก็เลยเที่ยวค่อนข้างเที่ยวสบาย
มีทริปกี่วัน
คืนเดียวคืนเดียวเองสั้นๆใช่ไปถ่ายรายการนะครับ
อ๋อเดียว
ก็คือบินไปแป๊บนึงแล้วก็ถ่ายรายการเสร็จแล้วก็บินกลับมาเลย
ใช่ครับพักหนึ่งคืนอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูในคลิปของดีมมาได้
ล่าสุดกลางเดือนวันพิเศษของเขา
เตรียมยัง
เดือนนี้ใช่ไหมโอเคใช่ครับ
เตรียมแผนกันหรือยังคะ
<laughs> ก็มีคิดอยู่บ้างครับแต่ว่าพูดไปก็รู้กันหมดแล้วดีเนี่ย เอาคลิปนี้ไปออนทีหลังได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่กล้องนี้
ไลฟ์ไปแล้ว
<laughs> ก็มีแหละครับก็มี plan ก็อยากแต่ว่า basic ก็คงกินข้าวมีของให้นิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ไม่ได้มีทริปเที่ยวไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่ได้มีครับเพราะว่าเดี๋ยวทริปเที่ยวมีแต่ช่วงหลังอย่างนี้ช่วงนี้เคลียร์งานกันอยู่ดีมก็ติดงานเขาผมก็ติดเปิดกล้องหนังเรื่องใหม่อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวพอปิดกล้องเดี๋ยวมีไปเที่ยวกัน
ปกติพวกเราก็เซอร์ไพรส์กันตลอด
เอาจริงๆเลยไหมผมอะเป็นคนไม่ค่อยเซอร์ไพรส์คนเท่าไหร่แต่ว่าพอแบบ
พิเศษหน่อย
พอได้รู้จักกับดีมแล้วกันก็เขาก็มีเซอร์ไพรส์มีอะไรตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ เออว่ะจริงๆมันก็ดีเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยเราก็พยายามเซอร์ไพรส์เขากลับบ้างแต่ทำไม่ค่อยเป็นหรอกครับ
แสดงว่าเขาเป็นคนโรแมนติก
ใช่ใช่ใช่ก็เขาก็จะแบบเหมือนรู้ detail อะไรเงี้ยว่าแบบสมมติเราพูดถึงของอย่างหนึ่งแบบพูดเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้ว เสร็จพอถึงวันสำคัญเขาก็แบบเหมือนซื้อมาให้อะไรเงี้ยเราก็แบบเออว่ะเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าเคยอยากได้
เขาเป็นคนล้วงความลับเก่งไหมว่าจะจับได้ไหมว่าเราจะเซอร์ไพรส์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยล้วงครับแต่ว่าบางทีผมก็โปเองอะไรเงี้ยบางทีผมก็ สมมติแบบสั่งดอกไม้ไว้แล้วก็ เผลอให้ไปส่งที่บ้าน เผลอให้ไปส่งที่แบบ วันที่ผมไม่อยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าเออแบบ
เอา
ดีมช่วยไปรับนั่นให้หน่อยอะไรเงี้ย <laughs> วันที่แบบดีม
สุดท้ายอวยพรวันเกิดเขาหน่อยแบบเราห่วงตรงไหนเห็นเขาทำงานหนักอะไร
อ๋อ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าวันเกิดเขาแต่ผมมาอวยพรตรงนี้ได้ได้สิได้ <laughs> ครับก็ เขินว่ะ <laughs> ก็คือเป็น
ไม่เราห่วงอะไรเขาเห็นการทำงาน
วันเกิดปีนี้ก็ คงเป็นอีกปีที่ดีครับผมแล้วก็อยากให้รักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีช่วงนี้งานหนักอะไรเงี้ยอยากให้พักผ่อนเยอะๆอืม
รวมถึงเราด้วย
ใช่ครับ
โอเค
วินจริงๆ
ฝาก
จริงๆมันมีตอนนี้กระแสเรื่องแบบว่าของแก๊งเพื่อนอ่ะน้องก้อยอะไร
พอย
<laughs> อือฮึ
เงี้ยเราแบบว่ากระแสกับพี่ท็อปอะไรเงี้ยเรา
เออทำไมคลิปนั้นหลังผมมันไม่มีใครโฟกัสหลังผมเลย
เออนั่นแหละเรายังไงบ้าง
เรา ยังไงบ้างมีนเข้าไป
เรา
หน่อย
จับ
อยู่ในเหตุการณ์
เชียร์กันอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรอย่างเงี้ยเรายังไง
เขาก็ อันนี้ผมไม่รู้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็เป็นก็เขาก็คิดว่าเขาก็เป็นเพื่อนต่อกันเพื่อนร่วมวงการด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้มีอะไรนอกรอบกันนะ ในตอนนี้อะไรเงี้ยนะครับ
เราเห็นเคมีเขาเราเป็นยังไงบ้างตอนที่เราไปเจอ
คือผมมารู้จักกับทั้งคู่อยู่แล้วเนาะแล้วผมมาชอบแซวพี่ท็อปเพราะว่าพี่ท็อปแกเวลาโดนแซวโดนแกล้งอ่ะแกน่ารักแกจะแบบ เขินก็จะแบบ ลุกหนวดแกมันไม่ค่อยเข้ากับ character ตอนแกโดนแซวเท่าไหร่
อ่า
พวกผมก็เลยชอบแกล้งแซวพี่ท็อปแหละครับ
อ่าอ่า
ก็คิดชงให้เลยใช่ไหม
เออ
เรียกชงไหมอ่ะไม่แน่ใจว่าชงไหมไม่ได้ชงแต่ชอบ
ชอบแกล้ง
ชอบสร้าง moment กันมากกว่า
แต่เขาทั้งคู่ก็คือแบบเขินทั้งคู่เลยนะ
ชอบ แบบพี่ท็อปนั่ง
เขาก็เล่นด้วยตามน้ำหรอ
พี่ท็อปนั่งนี่สินั่งนี่สิอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่พี่ท็อปก็บอกเป็นเชื่อคนง่ายอยู่นะ
<laughs> ก็ต้องไปถามขานั้นดู
ก็เห็นเพื่อนๆเชียร์หมายถึงว่าส่วนตัวมีนเองกับเชียร์ด้วยไหม
โอ้ยไม่กล้าไปเชียร์ใครเขาหรอกครับ ก็เชียร์ให้ทุกคนรู้จักกันละกันเชียร์ให้ทุกคนแบบเออรู้จักกันสนิทกันแต่ว่าถ้ามันจะแบบอัปเดตสถานะกันยังไงก็ให้เขา
เราโอกาส
ให้เขาใช่ให้
แต่คนบอกว่าคู่นี้เหมาะกันสำหรับตัวเราเองอะเรามอง
มองยังไงบ้าง
ว่ายังไง นิสัยทั้งคู่อะ
ในมุมมองผมว่า มีจุดที่ต่างกันเยอะแล้วก็มีจุดที่ ซิงก์กันก็เยอะอะไรเงี้ยก็ โหไม่รู้อะไม่เอางี้ในฐานะเพื่อนที่อยู่ใกล้อะเราไม่ได้ เห็น moment เท่าใน TikTok ด้วยซ้ำ
เออแต่ใน
<laughs>
TikTok นี่คือ
ผมไปเปิด TikTok ดูเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอวะ
เกิดขึ้นได้ตอนไหนอะไรเงี้ย
หลังผมเสื้อขาวหลังผมนั่งอยู่นั่นมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่หว่าอะไรเงี้ยเออฮะก็
แสดงว่าในคลิปก็คือ
อาจจะขึ้นกล้อง
<laughs>
<laughs> เออ
โอเคค่ะ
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 โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ